ข่อยโพสต์
ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้ว ก็บอกว่าไลฟ์แล้ว การศึกษาตัวน้องนี่ต่ำต้อย ทางเลือก
มันหมดไฟแล้วล่ะหน่อย ต้องสตาร์ทรถ กูบ่ได้ซุกนั่นละ
สตาร์ทไหม สวัสดีค่ะทุกคน พี่น้องจ๋า มาขึ้นจังซี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะทุกคนคะ อยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดแน่ อยู่ทางนี้คือเป็นจั่งซี้ ได้ยินเสียงไหมทุกคน แป๊บหนึ่งเด้อ ฟ้าเปลี่ยนบ่อนขาตั้งกล้องก่อนนะคะพี่น้อง ฟ้าเปลี่ยนขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ มันสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าฟ้าอยู่รถนะคะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ได้ไหม ได้อยู่เนาะพี่น้องนะคะ พี่น้อง ไหนคอมเมนต์ขึ้นไหมคะ มีผู้ใดมาแหน่แล้ว มีใครมาบ้างเอ่ย มีใครมาบ้าง ทุกคน พี่น้องผู้ใดซื้อบัตรแหน่แล้วเนาะ ฝนตกหนักเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าน่ะมานั่งอยู่รถ เพราะว่าอยู่ข้างนอกฝนตก ฝนตกแบบ เป็นตาลิโตน เป็นตาลิโตนอันทางวงเนาะพี่น้อง จั่งใดจั่งมาตกถืกมื้อคักแท้ ตอนนี้อยู่ในรถกับพี่มาลีนะคะ แล้วก็กับน้องปรารถนา เพราะว่ามัน คือที่จริงอะ ฟ้าเพิ่งมารถเมื่อกี้นี่พี่น้อง เพราะว่าคือช่วงก่อนหน้านี้นั่น มันฝนตกหนักแฮง แล้วฟ้าก็ติดอยู่หลังเวทีนะคะ พอทีนี้พอฝนเริ่มบางไป ฝนเริ่มบางไปนิดนึง แล้วทีนี้ฟ้าก็เลยมานั่งอยู่รถนะคะ พอถ่าให้ฝนเซาจั่งสิไปว่าซั่น แล้วทีเนี้ยคือบรรยากาศเมื่อกี้นี่ก็คือฝนเริ่มหายไปแล้วนะคะ ก็พากันดีใจอยู่เนาะพี่น้อง พากันดีใจว่า เออ ฝนมันเริ่มเซาแล้ว อีกจักหน่อยน่าสิขึ้นเล่นได้ ก็คุยกันอยู่ทางหลังเวที บัดทีนี้จั่งใดจั่งมาตกอีก มาตกมาอีกแล้วบัดทีนี้ ตอนนี้ ฝากทุกคนนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อฟ้าค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ซอยกันซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องคะ เป็นการสนับสนุนหรือว่าเป็นการให้กำลังใจทางวงเนาะพี่น้อง คือฟ้ามาเห็นแล้วฟ้าก็รู้สึกแบบเห็นใจเพิ่นนั่นแหมพี่น้อง รู้สึกเห็นใจเพิ่นนั่นแหม คือมันก็ คือทางวงมันก็ตั้งใจว่าอยากเล่นแบบจัดเต็มกันแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่บัดทีนี้มันก็มาเจอจั่งซี้เนาะ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่แหม แทนที่สิได้ขายบัตรหลายๆ แทนที่คนสิมาเบิ่งหน้างานหลายๆ กลับกลายเป็นว่าฝนตกหนัก แล้วทีนี้คือพวกแม่ค้าที่เพิ่นมาขายของน่ะก็เริ่มพากันเก็บเครื่องเก็บของกลับไปแล้ว ก็เลยแบบ แล้วทีนี้คนก็คือสิบ่มาแล้วนั่นแหม หน้างานนั่นแหม ก็รู้สึกแบบ โอ้ย เห็นใจ เห็นใจเพิ่นเด้เนาะ คือแบบมื้อใดก็บ่ตกเด้ มาตกถืกมื้อนี้คักแน่แท้นั่นแหม เมื่อกี้เอลิซื้อบัตรไปจักใบ เมื่อกี้จะซื้อบัตร
ใบหนึ่งเฮากลุ่มปิด
พี่มะลิ
แต่ว่าบัตรหน้างานยังบ่ทันซื้อ
พี่มะลิก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดใบหนึ่งเมื่อกี้นี้ แล้วก็แรกๆ คุยกัน เพราะว่าเราจะมาซื้อบัตรหน้างานอีกสามใบเนาะพี่น้อง ก็คือที่จริงเรามาหน้างานเฮาก็มาอยู่แล้ว ที่จริงเราจะมาดูหน้างาน แต่พี่มะลิก็ซื้อไปเพื่อเป็นการสนับสนุน เพื่อเป็นการสนับสนุนทางวงเนาะพี่น้อง ก็คือเพิ่นสิได้เล่นให้เฮาเบิ่งหรือบ่ได้เล่นให้เฮาเบิ่งก็เป็นการสนับสนุน เป็นการให้กำลังใจนะแหมพี่น้องนะคะ คือมาเห็นแล้วก็ป๊าด ทีมงานเพิ่นน่ะแหม ทีมงานเพิ่นก็พากันตากฝนอยู่น่ะแหม คือมันอธิบายบ่ถูกเนาะพี่น้อง แต่ว่าในความรู้สึกคือของฟ้ากับฟ้ากับบุญเด้ ข้ามมาจากสะหวันนะเขตเพื่อที่จะมาให้กำลังใจ เพื่อที่จะมาเชียร์หน้าฮ้าน เพื่อที่จะมาสนับสนุนเพิ่นเนาะพี่น้อง ผ่านทางการซื้อบัตรหรือหยังก็ตามแต่
เดี๋ยวนี้หน้าเฟซยังอยู่อันนั้นกูบอก
ไลฟ์บ่
หน้าเฟซ ยังอยู่หน้าเฟซ
บ่ ของข้อย เฮ็ดหยัง
ที่เอาระบบเฟซ
อ๋อ น่าจะของ บ่แน่ใจ ของเจ้าของข้อยแหละ ฝนหยุด ฝากทุกคนด้วยนะคะ พี่น้องป้องปาย เบื่อเด้